ก็ดีใจครับ ไม่คิดว่าจะทำได้ครับ จริงๆนะ ก็อยากจะมาหาความมั่นใจที่นี่ เพราะว่าชอบตีที่นี่อะถ้าจบดีๆ ก็น่าจะได้ความมั่นใจกลับไปเล่นเอเชียนทัวร์วันนี้ก็เล่นไปตามเกมเรื่อยๆเลยครับ ก็ไม่ได้ save อะไรก็ตีในจุดที่มันพอจะทำแต้มได้แล้วแบบไม่ต้องเสี่ยงเงี้ยครับ ที่เห็นว่าบางลูกมันเสี่ยงคือมันพลาดครับ ไม่ได้ตั้งใจครับ น่าจะได้ดีกับพัตต์ดีครับ เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างสั้นนะ แต่จะแคบๆหน่อย แล้วถ้าได้อยู่มันก็ขึ้นสั้นแล้วก็พัตต์ลงครับ เหมือนมันต่อกันดีครับ ก็จริงๆมันสองพัตต์ชนะครับ ก็คิดอย่างเดียวว่าดูลายดีๆ แล้วเขี่ยไปให้มันกิฟอะคือพัตต์ไปให้มันกิฟเลยอะคือจะไม่มีแบบลั่นแล้วแบบสะบัดปากหลุดซ้ายไปไกล เพราะเดี๋ยวจบไม่ลงอะคิดแค่นั้นจริงอะขอขอบคุณสิงห์ครับ ที่สนับสนุนตัวผมเองแล้วก็นักกอล์ฟไทย แล้วก็มีทัวร์ All Thailand นะ ที่มีทัวร์ดีๆ ให้นักกอล์ฟไทยเล่นได้พัฒนาฝีมือ turn pro มา สิบ ปีนี้นักกอล์ฟไทยเก่งขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็ขอบคุณครอบครัวที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็แฟนนะมาเดินตามแต่ไปไหนแล้วไม่รู้